สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับพบกับผมในช่อง Nubla Animator ที วี ครับ อย่างที่บอกครับว่าจะมาเที่ยวกับ Kaobeary cretaceous นะครับ
อ่า ใช่ครับผมสวัสดีครับทุกคน
อ่า ได้หมวกเหมือนกันด้วยนะครับ Jurassic World อ้าวเลี้ยวไปทางไหนแล้ว
ใช่ อ๋อมันจัดโซนใหม่พี่อันนี้โซนบาร์บี้
อ้าวบาร์บี้มาได้ไง
หรือเปล่า
โอเค งั้นเราจะไปดู Jurassic World ก่อนครับ เพราะว่า ผมเล็งที่จะมาซื้อเจ้าโทโร่หรือว่าเจ้าวัวใน Jurassic World
กินแต่คาโน
ไปกันเลย อ่าเมื่อกี้ผมไปเซ็นทรัลมานะครับ ไปดูเจ้าวัวสรุปว่าไม่มีนะครับ ผมเลยต้องกลับมาที่โรบินสันอีกรอบ ถ้าอยากรู้ว่าความเป็นมาเป็นยังไง ไปดูที่ช่อง Kaobeary cretaceous ได้นะครับ
ไปดูกันนะครับไปดูกัน
ไปดูกันนะครับ เพราะว่าช่องนี้ถ่ายเยอะกว่าผมอีก ผมถ่ายแค่นิดเดียวส่วนผม ส่วนผมให้น้องเขาถ่ายเป็นเบื้องหลังนะครับ โอเคไปเลย
นะครับ
ทางไหนทางไหน
นี่
อ๋อ อินโดแรปเตอร์ยังอยู่เนาะขอให้ยังอยู่
เยอะพี่ไม่หมด
มีตั้งสามตัว
อืม
เหลือเฟือ เดี๋ยวพี่จะเก็บไปรีวิวที่บ้าน
ไป แมทธิวตัวใหญ่ตัวแรก ที่เหลือเป็นฮาสโบรกาก
เย็ดเค ฮาร์ดโบมันกระจอก พี่ชอบ Mattel มากกว่า ไป ตรงนู้นตรงนู้น ไม่ใช่เสื้อในนะ ไม่ใช่เสื้อในนะ ทางขวา
เดี๋ยวนะถ้าเราเอารองเท้าอย่างนี้มันจะติดเหลืองไหม
ตาย ไม่เห็นหรอก เดี๋ยวพี่จะซูมไปที่นม
เลย พี่น้อง
รอเล่นรอเล่น
นี่
ดูเลยหมด
ก่อนก่อนก่อนไปก่อนไปดู
ไป time machine
นี่ผมไม่เหลือ
แต่ ฟิวเจอร์เนี่ยมันก็นำเข้าของช้าเหมือนกันนะ พี่เห็นในสยามพารากอน เอ้ย สยามพารากอน
ผ่านจอน
สยามพารากอนกับอะไรนะ เดอะมอลล์เนี่ย เอาโทโร่เข้ามาแล้ว แต่ที่นี่ไม่มี โคตรเลย โอเคครับ ก็ในเมื่อไม่มีเจ้าวัวครับ
นี่
นี่ไม่ใช่เจ้าวัวครับ คือตัวธรรมดา
ใช่ครับเจ้าวัวมันจะเป็นชื่อคาโนทอรัสแล้วก็จะมีชื่อโซโร
ส่วนผม มีแผล มีแผลเป็นบนหน้าด้วย
อ่า
เฮ้ย โอ้ย sorry
sorry sorry man
นี่ผมจะซื้อไปตัวนี้ครับ อินโดแรปเตอร์เดี๋ยวผมกลับไปรีวิวที่บ้านนะครับ
นี่ อ่า
แล้วก็จะมีการ์ดแถมด้วยนะครับ
การ์ด คือคือถ้าเราซื้อพวกนี้ไปเนี่ยมีการ์ดทุกตัวป่ะพี่
ไม่ทุกตัว มันจะมีเฉพาะที่เขียนว่า Dino Level อย่างนี้
ไดโนเลเวล
ใช่
อ๋อ ถ้าเพนเป็นแอทแทคคือ
Primary Attack คือไม่แถมการ์ด แต่มันจะแบบบิดหางแทนอย่างเงี้ย
อ๋อเงียว เย็ด
เดี๋ยวผมจะไปซื้อเจ้าวัวอีกทีใน Shopee นะครับ ทีเล็กเท่าไหร่พันแปดเก้าห้า
พันหก
แต่ที่จำได้มันลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะน่าจะประมาณพันหกอ่ะ
พันหก
อ่ะไทยของแกอยู่ข้างหลังอะ
แด
เจ็ดเค อย่างเท่เลยครับ ส่วนอันนี้อินโดแรปเตอร์ตัวแรกของผมนะครับ แต่ผมยังไม่มีสัตว์กินพืชสักตัวเลยครับของ Mattel เนี่ย
นี่อันนี้ของผมก็ตัวกินพืชแล้วนะตัวแรกนี่นะครับ
อืม
อ่า
คือตัวใหญ่ตัวแรกเลยด้วยซ้ำแหละ
อ่าตัวตัวแรก
อ่าเดี๋ยว ตัวนี้เท่าไหร่ลองหันให้ดูหน่อย
พันสามห้าศูนย์ครับ
ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับว่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าถ้าจำไม่ผิด
หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
พันหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคงมันโดนเหมาหมดแล้วมั้ง
ผมเหมาหมดเนี่ย
เออ ทีเล็กตัวนี้ผมก็ซื้อไปแล้วแต่กลัวว่าคนเขาจะมองว่าขโมย
ขโมย
ไม่ใช่ ถ้ามันขโมยจริงมันต้องแบบมีเศษกระดาษติดมาด้วยเพราะว่าไอเนี้ยมันล็อกขาไว้
เราของของพี่ลดไหมของอันนี้
ฮะ
ลดไหมของเดอะแรปเตอร์
น่าจะลดหนึ่งพันหนึ่งร้อยเท่ากัน ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้ว ถ้าอยากดูไปดูได้ย้อนหลังนะครับ
อ่าโปรโมทช่องนะโปรโมทช่องนะครับ
โอเค ไป ไปจ่ายตังค์
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ
ไอ้เหี้ย แพ็คไอ้นี่เกือบลอกอะแผ่น
ผมไม่อยากทำให้ของเสียหาย
โอเค พนักงานหายไปไหนอะ
นี่
พนักงานหายไปไหนอะ
ไม่รู้ครับ
อ้าว what
เงียบกริบเลย
hello ใครอยู่ไหม
จ่ายเงินหน่อยครับจ่ายเงินหน่อยกรุณาช่อง ถัดไปนี่ตรงนี้
โอเค งั้นแกถ่ายเป็นเบื้องหลังนะ
โอเค
ขอคัดก่อนนะครับ คัด อ่าครับ ก็ดูหนังกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้คะแนนจาก การที่ผมดูมานะครับ อ่ะน้องน้องก้าวให้คะแนนเท่าไหร่
แปดจุดห้าครับ
อ่า ผมส่วนผมให้แปดนะครับแปดเต็มสิบ
อ่า
ให้แปดเพราะว่ามันใช้โมเดล สาม ดี คู่กับการ์ตูนวาดเนี่ยเข้ากันดีครับ
อืม
และมีการเอาไดโนเสาร์จาก Jurassic World Fallen Kingdom เข้ามาฉายด้วยนะครับ
ว้าวอันนี้ spoil
อย่างที่เห็นอย่างที่เห็นในตัวอย่างนะ spoil นะ คือซิโนเซราทอปครับ แต่ spoil นิดหนึ่ง ที่หักผมหักไปสองคะแนน เพราะว่า ข้อมูลไม่มั่วชิบหายอะ จริงไหม
จริง
เออ ข้อมูลไม่มั่วอย่างเช่นแบบสเตโกซอรัสสเตโกซอรัสที่อะไรมีหนามข้างๆด้วย
ๆแล้วก็ไทย
เออหนามข้างๆนั่นมันเคนโตซอรัสเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ แล้วก็มันก็บอกว่า
ไหนวะ
ซีโนเซราทอป เป็นไทรเซราทอป อันนี้ spoil นิดเดียวนะครับ ใครที่เป็นแฟนไดโนเสาร์คงจะแบบปี๊ดแตกน่าดูครับ อ่า อย่างที่รู้นะครับ อันนี้ spoil นิดเดียวครับ ถ้าใครไม่พอใจ อย่าด่านะครับ อันนี้แค่บอกเฉยๆว่ามันบอกข้อมูลมั่วไม่ได้ spoil แบบทั้งเนื้อเรื่องทั้งความสัมพันธ์อะไรเงี้ยครับ อันนี้ไม่สำคัญเลย
<laughs>
ก็ อย่าลืมไปดูกันนะครับ แต่รับรองครับว่าใครที่ชอบเป็นแฟนโดเรมอนนะไม่มีไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ ส่วนผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
จ้ะถ่ายของผม
ซื้อ
นี่
แบร์เฮาส์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมลองชิมรสชาติแล้วไข่มุกอร่อยดีครับ แต่ชาไม่เข้มข้นเท่าไหร่ครับ
ก็ทั่วไปทั่วไป
ก็ทั่วไปครับ แต่ใครอยากมาอุดหนุนเป็นที่ระลึกก็มาอุดหนุนได้ครับ
ของ
นี่เป็นสาขาที่เท่าไหร่นะ
สาขาที่ประมาณห้าหรือหกเนี่ยแหละ
อืม เป็นสาขาแรกในปทุมธานีนะครับ ก็มาลองมาอุดหนุนกันได้ครับ ในฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ
นะครับไม่ no sponsor
No sponsor เขาไม่ได้จ่าย
ไม่ได้จ่าย
ต่อไปผมกล่าวว่าจะไปดูการ์ดดิโนมาเตอร์ใน ซี เอ็ด
โอเค
ยังมีเวลาเหลือเฟือ
ไปกันเลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแข่งการ์ดแยกนะครับ
ก็ไปดูกันที่ได้ช่องผมนะ
ได้เลย
ช่องผมเลยนะครับ
คือช่องของน้องก้าวเนี่ยจะถ่ายเยอะกว่าของผมนะ เพราะว่าผมขี้เกียจถ่าย ให้ให้น้องก้าวถ่ายเป็นเบื้องหลัง
อ๋อ
ของผมเดี๋ยวผมจะซื้ออินโดแรปเตอร์ เฮ้ยผมผมซื้อมาแล้วนี่หว่า ซื้อมาแล้วแล้วก็จะเอาไปรีวิวในวันนี้นะครับ
อ่าผมก็รีวิวเหมือนกัน
เป็นไทรเซราท็อปเนาะ
ใช่
ของดี ตอนนี้ต้องลงบันไดเลื่อนกัน แต่ว่าไปพี่ก็แอบขายไอ้บุ๊กดินมันอยู่เหมือนกันนะ ใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วก็ตัดต่อในตัวมือถือ
อืม
แต่มันได้ผู้ติดตามตั้งยี่สิบเก้าล้านส่วนพี่ได้แค่สามพันกว่า
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าล้านไปแฮ็กมาจริงๆมีคนติดตามห้าคน
โทรศัพท์พัง นั่นไงโรบินสัน ไปเถอะ ถูกแล้วไม่ใช่หรอ จะให้น้องเขาเล่นทีเล็กที่ผมซื้อมานะครับอ่า
นี่
อยากเล่นก็เล่นเลยครับ
ตัวตัวใหญ่แบบตัวใหญ่มากๆเลยนะ
เออ
ตอนแรกคิดว่า ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ อันนี้ตัวใหญ่มากนี่
ก็สูงตั้งยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
โห ลองดู มันจะมีอธิบาย
มันจะมีระบบสั่นแต่ ของผมไม่รู้ระบบมันเป็นไร ไม่สั่นเลย
รวน
เออ ลอง
ลิ้นขยับด้วยนะเฮ้ยนี่ไง
นี่ไง สั่นละ
<laughs>
ลองหันไปทางทางนั้น เอ้ย ไม่ใช่ กดมา
อ่ะ
นี่นี่
เดี๋ยวลองดู
นี่นี่
อืม
ต้องให้หาต้องให้หามันอยู่ตรงนี้
อ่า
โอเค ลองดิ
ลองลอง
อ้าว นี่ไง
อันนี้
อยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิม
นี
มือแก่สั่นได้ไหม
สั่นสั่นครับสั่น
โอเค อ่า สิ่งที่ผมซื้อมาก็จะมีอินโดแรปเตอร์กับอันนี้นะครับ
นี่สองสุ่ม
เดี๋ยวสองสุ่มผมไม่รีวิวต่อนะครับ เพราะว่าผมเปิดให้ดูไปแล้ว อินโดแรปเตอร์ผมจะรีวิวในคลิปต่อไปนะครับ
ใช่ อ่าพี่เปิดซองสุ่มในช่องของผม
ใช่
ใช่แล้วก็บอกคนดูช่องพี่หรือยัง
ยัง ไปดูบอก
<laughs> ก็ไปดูช่องผมนะไปดูช่องผมก็ได้อะไรกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้เครดิตช่องไว้นะครับ
อ่า
เออ
โอเคนี่แล้วมันมีลูกเล่นอะไรอื่นอีกไหมพี่
ก็ แค่ขยับหางแล้วก็หัวจะหมุนตาม
อ่า
เนี่ย อ่า ลองขยับหางตามใจเลย
อืม
โยกขึ้นลงแล้วก็หันซ้ายขวาได้
อืมขึ้นลง
ไม่ไม่ไม่หมายถึงโยกซ้ายขวา อย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้น อ่ะ อย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างเงี้ย
อ่า ขึ้นลงนะ
ใช่ขึ้นลงได้แล้วก็หมุนได้ คือมันจะเหมือนกับหุ่นที่ใช้ถ่ายทำใน Jurassic Park
ยา
เสียงข้ามเองเฉย <laughs>
ห้ามด้วย มือขยับได้
คือระบบมันรวนๆนิดหนึ่งนะ เพราะว่าถ่านผมใช้ถ่านไทยไม่ได้ใช้ถ่านที่มันมาให้อะ
อ่า
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ปล่อยให้น้องเขาเล่นไปนะครับ สวัสดีครับผม <laughs>